สายเมื่อคืนสายเมื่อคืน
มาแล้วนะครับ
ตามมาถ่ายตามมาถ่าย
มาแล้วนะครับ
ใช่ไหมคน
ไอช่อน
อย่าดึงนะถ้าเป็นเบ็ดใครอย่าดึง
ตามปลาเยอะๆไม่เยอะไม่ได้
ตามไหมครับตามไหม
หัวเลย
โอ้โห
ตัดคอเบรกมา
ดูนะครับนายยุ้ยนายยุ้ย
ยืนมั่วไปเรื่อยครับ จะตกน้ำแล้วครับ
เอาหัวมาหัวเลยมาหัวเลย
ไปครับไปหัวเรือ
สายใครโดนไปด้วยนะ
แต่ว่าตากล้องก็ตามไม่ทันเลย
สายใครโดนตามไปแล้วน่ะ
ไหน
ท้ายเรือน่ะ
ไม่เป็นไรของใครไม่เป็นไร อย่าดึงแล้วกัน
โอ้ยพี่โทษ โอ้ย
ลองไหม ใหญ่ไหม เอาของไก่ไหมเดี๋ยวออก
มาแล้วครับ
ใหญ่เว้ย
มาแล้วครับ
ออกแล้ว พอแล้วพอพอพออุ้ยขอใกล้ๆเอาหลังไปหลังไป
เดี๋ยวมันออกสายมันออก
หลังไปหลังไป ขอใหญ่เหรอ
โอ้โห
เยอะเด็ดหมุนเยอะด้วย
สายใหญ่ครับ
ไปท่านไปท่านเดินไปท่านเลย
นะครับเห็นมันลอยไหม
ยกไปยกไป
มา
เอ็นได้จุดมันหลุดไป ของขาวดึงบอก
สายฟ้าไหมนะ
มีฝูเว้ยฮะเว้ย
ย้อนไว้นะ
โอ้ยเอาดาวตัวนี้เว้ยเดี๋ยวเว้ย ใหญ่อยู่ตัวใหญ่เลยสายลอยไหนล่ะลอยทางนี้
โอ้โห เห็นปะครับ เห็นปลาไหมนี่ดูนะยุ้ย
ปลาทางนู้นก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอเล็กให้ได้ป่ะ
ขอใหญ่ได้ ขอใหญ่ขอนั่นไหนวะนี่ หัวเรือมาได้ปะทีเดียวเลย ขอใหญ่มา
ดูครับมาดูครับมายัง
อยู่ในห้องอันนึงขอใหญ่
มายัง
ขอใหญ่เขาไม่ยาวอ่ะ
มายัง
วัดยกคันนี้หน่อย ยกคันนี้หน่อย
ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะ คอนบางนะใจเย็นนะ คอนบางปามใหญ่จัดมันอาจจะไม่ติดคุณปลาไม่เกิน
โอ้โหผมก็ไม่ค่อยได้ถ่ายเลย
เฮ้ยมึงอย่าไปอย่างเดียวเดี๋ยววะ
ใหญ่ได้ง่ายๆไงอ่ะ ของใหญ่ของเงี้ย
โอ้โห ดูนะครับนายยุ้ย ไม่ยอมกันง่ายๆครับไม่มีใครยอมใคร ดู action คันครับ ปั๊มมานี่
ต้องถ่าย
อยู่ไหน
ดูไปอีกแล้ว
ต้องปัดพวกรู้ว่าปลาอยู่แน่ๆเลยสอง ปลาอยู่ปลาเล็กกับปลาเต็มมัน เชิญตกปันนี้มันก็มาตรงนี้มันได้กินได้ขาว จุบจับจุบจับจุบจับปลาเล็กกินเงี้ยแล้วก็วิ่งมา
แย่งนะ
แย่ บอบเห็นคันแล้วปุ๊บ
ช็อตไว้เลยปลาเล็กหายเลยอ่ะ
จับมาปลาเล็กหายเลยนะ บอกเลยป้อมเลยของป้อมหมากเดี๋ยววิดตอนเงินรุด
ปั๊มมากเดี๋ยวเอ็นชิงขาดนะ
ปามติดมุมปาก
ค่อยโยก
ไอ้เย็นมันลงรีบ
ไม่ต้องโหนมันนะ
ไม่ต้องค่อยนุบๆไปอย่าไปฟื้นมัน เรายิงนานมากเดี๋ยวมันจะเสียดาย
พี่โบ เขาไม่เล่นเหรอพี่
โอ้ไซส์นี้กูขอแล้วกัน
4 9 10หาเกี้ยวขึ้นเราเห็นนะมันมี8 7 8อะไรนั่นนะ แต่ตัวนี้มันได้ใหญ่กว่า
กดโคตรหนัก
ปลามันเนี่ยปลาติดมุมปากเนี่ย แต่ลงเนี่ยปลาติดมุมปากคอนปะ มันสูบ
ไอ้มาทางท้องเรือบอกไปนะไอ้บอก
แรง
ครับครับ
อะไรบอกเขาระวังตัว มาฟังกันนะนั่งกันนะชั่วโมง
ไม่อะไรหนังเคยเห็นหนังรับมาเห็นหรอก
เออปลาเล็กหายเลย
ตาอย่ามอง 32 นาที หนังรับเลย ก็ไม่เข้า ขับมา50มันรอ200ขับมา30มันรอ150โอ้ย ก็เพิ่งปีผึดเดียวไปแล้ว100 เมตร
เดี๋ยวมันหมดมันก็ลอยตายขึ้นมาเลยนะตายนะ
หมดเยอะร้อยป้า ตึงไว้ไม่ไหนหรอกยองยองสูงๆมันเดี๋ยวอ่ะ
ไอเสบ้านเพครับผม
ไม่เอาตาย
ไม่โหดโหดไม่ได้โหดไม่ได้ต้องปล่อยให้มันต้องปล่อยให้มัน
ไม่ได้โว้ยนะต้องเลี่ยงต้องเลี่ยงเนี่ยถ้าพักนี่ต้องเลี่ยงเลยนะ ตามขึ้นแล้วขึ้นเลยตรงเนี้ยแต่ยังมุมปาก ไม่เจ็บถ้าเกินไปอ่ะลงก็ทับเดียตามหมดแล้ว ไม่ยอมเว้ย น่ามีขู่ยิบหายว่าวะ ปลาน่ามีขู่
กดหนักทิพหาย
จริงกัน
ไม่ยอมเลยครับ มันขึ้นน้ำมันหลอกเมื่อกี้นะ
อย่างนี้จะฆ่าตรงนี้เนี่ย
มันขึ้นมาแล้วพอมันเห็นคนเห็นเรือมันก็
เองคือเรืออะไร
สุดชีวิตมันแล้วทีเนี้ย เหมือนเราเลย
ฆ่าตรงเนี้ย
แล้วเจอคนยืนอยู่เนี่ยโอ้โห
เจออย่างนี้อีกปุ่มอีกเนี่ยเจออีกปุ่มอีก เจออีกปุ่มอีกเนี่ยยังเรือเนี่ย เดี๋ยวปลาอะไรบ้างอีกมาเช็คอะไร แกง่วงนอนไหนจะรับ2 ชั่วโมงก็เอา2 ชั่วโมงเนี่ย เหลือ2 ชั่วโมง <laughs> ยังลองรับ
ไม่ต้องหลับเลยอะ
อยากแกรับ2 ชั่วโมงเนี่ยดีอ่ะดีสุดแล้ว
อันนี้ไม่ใช่คนอัดปลานะปลาอัดคนครับอย่างนี้
จะหลับอยู่แล้วตอนแรก
คน
ใจเย็นไม่ได้เราเยอะคือเราเดียวอึดใจเดียว ไก่แล้ว
เยอะมัน ตื้องั้นตื้อ
ตื่นปลามันไม่ยอมปลามันไม่เจ็บอ่ะพูดง่ายๆปลามันไม่เจ็บ
มันแข็งแรง
ป <coughs> ลามันแรงอยู่
มันมาร้อยอ่ะ มันมีร้อยมันก็ใส่เป็นร้อยอ่ะ
ปลาสิบดิปลารักสิบอ่ะ ไอ้ช็อตระบาดตัวมาตัวเนี้ย
มันอ่อนตรงนี้
ช็อตแล้วเต็มหมดทันแหล่ไม่ให้กินเลย
ใช่
นี่ไม่ใช่ของแท้
มีผมกินอยู่คนเดียวเมื่อคืน
ลวกกิมเฮเนี่ย เจ๋วเลยลวกกิมอ่ะ จานใหญ่ก็ลวกกิม แต่ปั๊บเจียวหอมซะหอมเจียวใส่น้อยแม่
สรุปพี่จะไปอย่างเดียวไม่ให้กอเลยใช่ไหม
ยอดเลย มีขู่มันอยู่ไงพี่ ในวงขู่มัน ในวงขู่มัน
ปลาอัดหรือคนอัดปลา
ใช่อัพตั้งนานนี่เขาติดทิ้งของอะไรไม่รู้นะ
มันเดินหนีไปมันค่อยๆอืด
ตื่นตื่นนะเอาขับยันไปทางนู้นมาทางนี้ไว้
ค่อยๆอืดไป ค่อยๆ ค่อยๆใส่หัวมัน
ยันไปทางนู้นไปวนเหนือหนาตุ่มหนามา ใจเย็นนะน้ำมันทันนี่แล้วเราใจเย็นแล้ว น้องฮอร์โมนไปเลย จะดีเอง
ครับอันนี้พี่ช้างครับโอคุมา
โลเลย
เป็น10ตัวเนี้ยผมว่า
นะ แอคชั่นคันออกเป็น
มันเป็นคันสองท่อนไง คันเวทน้อยเนี่ย เริ่มยอมแล้วเว้ยมันเริ่มไม่ค่อยกดแล้วเว้ย จังหวะมันไม่ไปแล้วงัดสวนมันเริ่มลอยตอนแรกมันกดไม่ยอมลอย
หน้ามันขู่นะ
น่ามีครูตรงที่สงกรนี่ก็ครูมาได้
ยังไง
มันใหญ่เว้ย
มันใหญ่จัดเย็นๆลองรีบเลยถามมันยังไงถามมันตื้อๆไว้ยายมันอย่างเดียวเนี่ยใช่ค่าเดียวมันยังจะล่าละล่าอีก
จะขึ้นมาต้องดิ้นไง
ตามย่อยไง มาหลักสิบดิ ตามหลักสิบ
ไปแล้วอ้าวไม่ใช่
ยัง ตามหลักสิบของเนี้ย
อื้อหือ
จะลงงานปลาลักหกลักเจ็ดลักหาแล้ว หาครูอันนี้ครูมา เมื่อคืนน่ะคนละครู
ฟัง
ไปครูไปกัน เสียดายนะคือไร้ตัวเลย เวลาติดปั๊บเอ็นอันผ่านพอมันติดปั๊บอ่ะ ของมุมปลาก็เอ็นอีกอันหนึ่งมันเป็นมือไอ้ขาของงงเบ็ดอ่ะมันดึงรู้จักปลาหมดแหละ
อ๋อไปง้างอ่ะเข้าไปมุมพอดีไอ้เข้าไปตรง
มุมอ่ะเวลาได้เอ็นอ่ะอีกของอีกคันหนึ่งอ่ะมันอยู่ตรงนู้นมันดึงเงินมาพอเอ็นอยู่ทางนู้นแล้วทางนี้ดึงมังเนี่ย
ไต่มีเข็มขัดป่ะไต่เข็มขัด
มันก็ไปยุ้ง นะ มี มันก็ไป
เอาไปช่วย
เมื่อช่วยโปรด่าพูดง่าย มันก็อยู่มุมตัวเอ็นไอ้ยาวๆมันก็อยู่มุมเนี่ยก็ดึงเนี่ยนะ
ถึงก็ขอ ถึงก็ขอเข็มขัดเลย
หายตึงๆอยู่
แล้วไอ้เบ็ดนี่ก็ติดปากปางมันดึงออกอ่ะ
ลงล่างนี่ปลาเล็กหายอีก
มันดึงออกเลยเนี่ย ทำงานยังไงกลับบ้านมา
ขาดแล้วด้วย
ไม่ได้เลย ไปลง
ยังไงไม่เจอพี่หมี ไม่ได้เลยอ่ะ
มันปลาใหญ่ตัวนี้อยู่ตอนนี้มันวิ่งอยู่ปลาเล็กมันตื้อ รอตัวนี้ขึ้นมา
กินบ้างเปล่าไหม กินดีเปล่า โอเคมีความสุขสองคนผัวเมียไปก่อนนะ กูอยู่หลังเรือก่อน กูจะดูของใหญ่
ไอ้ปลาขึ้นแล้วอย่าเพิ่งปิดกล้องเว้ย
ทำไมวะ
มีอะไรเด็ด
น่าขึ้นเลยแล้ววะ
ใจเย็น
มันใหญ่พี่มันใหญ่เผลอๆ 10ไม่อยู่ผมว่า
ปลาโตปลา
มันใหญ่แต่ตัวเนี้ยมันใหญ่
ลักซิบดิ
เผลอๆ10ไม่อยู่ตัวเนี้ย
ปลาลักซิบดิ จะขึงปลาลักซิบแล้วหาย
ยกคันนี้หน่อยครับช้างคันขาว
เลี้ยงขางเลยเลี้ยงขางออกไปเลยครับ
เนี่ยมันมาแล้ว เห็นแล้ว เห็นเงามันแล้ว
นี่คันแล้วหัวเรา
กูเห็นเงามันแล้ว
เอาแล้วเอาบอกแล้ว
อย่าไปหน้าเรือมึงมาอยู่กับกูนี่ท้ายเรือนี่สู้กันแบบ
แต่น่าเรือเรื่องใหญ่นะ
เก๋าๆไปเลย
สิบเว้ยหลักสิบเว้ย บอลมองนะอย่าไปทิ้งมองนะบอลออกไปอ่ะหันหัวออกไปบอลไปเลยนะ
ไทยเอาน่ะไว้ดีนะ
นี่คันแล้วหลังหัวแล้ว
ไม่เจ็บแล้ว
ไม่เจ็บแล้ว ปักใหญ่นะ เดียวต่อเดียวหามลุม
เฮ้ยเฮียมันกูเห็นเงามันแล้วมันเงามันหายไปอีกแล้วเว้ย ไอ้วัดเงามันหายอีกแล้ว
ออกขึ้นหนี
มันไม่ว่ายแล้วแหละแต่ว่ามันไม่ขึ้น
มันตื้อมันถือ
มันหนัก
ครับตอนนี้จิหนีจากงานเขื่อนมาอยู่งานน้ำเค็มมั้งครับ
โอ้ยวัด มานอน
ไอ้เหี้ยหนีมันนอนเรือ
หนีมานอน
หนีมันนอนตากเรือลงทะเลไอ้วัดมึงอะ
แล้วเราไปสั่งกล่อง
นู่นช่างกล้องก็หลับไปแล้วนะไอ้ตากล้องอ่ะ
ไม่ได้นอนเลยไม่ใช่เมื่อคืน
เออเหมือนกันแหละเหมือนกับพี่อ่ะ
ไม่นอนเลยคือหนังอัดอย่างเดียวเลย
เมื่อคืนไทยสารคดีดักปักยังไง
มันอ่ะ
วางแคันเบ็ดเด้อ มาแถวนี้แล้ว
ไรอยู่ ทางนี้ทางนี้เอ้ยแอลทางนี้เออไปดูนี่ไป
เกี่ยวเลยอ่ะ สายมือไปด้วย
เนี่ย
สายมือติดเปลือก
เอามาเยอะ น้ำอะ อยู่นี่เนี่ยน้ำมือนี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก็ตามไป แม่ยาวล้ามไว้น้ำดูเหมือนล้ามเลย
มายัง
มันหันหัว มาหาเราอีก
นี่ครับเงามัน ปุดงุ่มงุ่ม
ไอ้หลามนี่หว่า
ไม่ล้ามเลย
มีหลามขาวเลยนะ
ทำปลาตักให้
ฝังลงเนี้ย
ดึง
ตอนแรกลอยๆผมนึกว่าโลนันนะไต่
ติดตัวตะกัวอยู่
อะไรหลามเหรอ
ช่อน
มาแล้วมาแล้ว
นี่ครับเงาโอ้โห
ปล่อยนะ ปล่อยนะติดขึ้นนะ
ครับครับ
ผมจับไม่ไหนหรอกทำวิ่งผมจะต่อยต่อ อย่างเรื่อง พอไปพอไปวิ่งไปปามจะจับติดขึ้นติดขึ้น
20 อัพ
ไม่ถึง80 โล แม่งลากตัวกูขึ้นมาตัวคน
ไม่ล้ามเลยใหญ่เนี่ย
ลากคนขึ้นมาคนนึงนะ80
สองพอแต่หน้าหน่อยล้าม
มีนอกไว้ตัวนี้
<laughs> ให้ action ให้ action
เอาเด็ดหลังแล้วทีนี้
เอาข้างลงข้างเรือไม่ทำงานกันเลยเว้ย
เงียบกริบเลย
โดนปลาไอ้ตัวนี้ป่วนอยู่ เอาตัวนี้ขึ้นก่อน โอ้ยเจอหน่อยว่ะ เหมือนปลาสวายไหม
ให้กูเหอะให้กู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 
สวายอันง่ายกว่าพี่
แหมจะไม่ผ่อนให้กูเลย
ของในน้ำจืดอ่ะบอจืดอันหงายหมดเลย ในเลก็เลยย่าง
มาแล้ว โอ้
เอา
เล็กที่ไหน
เด็ก10ขึ้น
เห็นเงาปะครับมาแล้วครับเงา
มาแล้วก๊อกนี้หมดละ ก๊อกละ
ยัดถังน้ำแข็งไม่ลง
ไปล้างไป
มันมาแล้ว โอ้โหตอร์ปิโดถังแก๊ส
อุ้ย
เดี๋ยวหนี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 ช่วยแต่ยกหน่อย เย
โอ้โห
้
โอ้
วัด ถ่ายถ่ายเร็ว
โคตรใหญ่เลย
10ขึ้นมันนี่
เย็ด
ดูคนเยอะครับนู่นดีใจจัด
แรงยังเหลือ
ไตเสจัดให้ครับ
มันขึ้นยังไงอะยุ้ย
ขึ้นได้
ทางเรือนี่ทางนี้เรื่องนี้ทางนี้ทางนี้ดีทางนี้ ทางอะไรข้างไงทางนี้
ทางนู้นผูไม่โน่น
ยุ้ย
ข้างนู้น
ฮะ
ทางนี้ก็ได้พี่
โว
ทาง้นี้ทางนี้เตี่ย ไม่ใช่ทางนี้ก็ได้นี่คือง่าย
ทางนี้จะสูงนี่มัน
นี่คือง่าย
อุ้ยไต่มันก็กลืนนะ
ไปลงฝั่งนี้
คืนมา
กลืน
ตามยายจัง
โอ้ตอบยัง ตอบยังทิศมึงถ่ายได้ไหมเนี่ยคลิปอ่ะ
หายดิ
ขอโทษว่า
ยังไม่ได้ตอบเลย
เหนื่อยอ่ะหมดแรงเลย
20
เย็ดเป็ด
เต็มปากอะเข้าไปในคออะ
ใจเย็นพี่
กลัวขาดตรงขอบปากมันเวลามันสีกับควัน
โอ้โห
ไตเสครับไตเสบ้านเพครับผม
โดดน้ำ
หลับอยู่ตื่นเลย
โอ้ เข้าคอ